ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อ กับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับนาดิกเนาะค่ะ ได้ยินว่านาดิกนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดใดตัวดีตัวเด็ดตัวใด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้คำภูพาเลาะกะอยู่บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นำกันนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะ กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะคำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะนาดิก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ได้ยินข่าวว่านาดิกนี่ฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาดิกค่ะ ว่านาดิกนี่สิฝันจั่งใดสิมีโตเด็ดโตดีโตใดแหน่ฝากท่านผู้ชม ก็ขอให้นาดิกนี่เว้าความฝันให้ฟังแหน่ค่ะ
คืนนั้นก็ฝันว่า ผู้เฒ่ามายืนส่องหน้าห้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเหล้า
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่ามาให้โชคให้ลาภบ่ติจั่งสิให้กินเหล้า เพิ่นก็บอกว่าเสี่ยงเอาติบ้านเลขที่มึงนั่น194น่ะเพิ่นว่า
บ้านเลขที่194เนาะค่ะ
แม่น
บ้าน
บัดนี้เมื่อคืนก็มานอนฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวกอยู่ใต้เงาไม้ เปิดไปมีแต่ดอกใหญ่ๆจุ่มๆไปกับแม่ใหญ่ยังว่า
บ่เฮ็ดบวกใหญ่นั่นบ่
แม่น
โอ้ไปเก็บเห็ดบวกใหญ่เนาะ
ได้หลายบ่คะ
หลายเต็มไปจุ่มๆเรียงกันไปเลยนะ
ได้จะ
ไปเก็บ
ใต้เงาไม้
อยู่ป่าหรือไปเก็บอยู่เทิงโพน
ในป่าแต่ว่าเก็บใต้เงาไม้นะจ้ะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ
อ๋อ
แม่น
ได้กลับมาเรือนจนเต็มตาแม่นบ่คะ
ได้มา
ได้มาจนเต็มตาพู้นเนาะค่ะ
แม่น
บัดนี้ผู้เฒ่าที่ว่ามาส่องหน้าห้องนี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงนี่ล่ะจ้ะ ว่าใส่เกิบดาวเทียมสีน้ำเงินนะ ตีนก็แนมเบิ่งน่าสิเป็นผู้หญิงนะจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นแต่เครื่องแอวลงไปหา
เห็นแต่หัวเข่าลงมาหาตีนนะจ้ะ
ทางละ โอ
เพราะว่าหม้องห้น้าห้องมันแตกนะแนมบ่เห็นหน้า
อืมอืม
ค่ะ
อืม
มันแตกแต่ทางใต้
แต่ว่าเสียงก็เป็นเสียงผู้หญิงเนาะค่ะ
อืม
แม่น
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเหล้าแม่นบ่คะ
แม่น
เพิ่นอยากกินเหล้าเพิ่น นาดีก็เลยขอโชคขอลาภนำเพิ่นเพิ่นให้เสี่ยงบ้านเลขที่แม่นบ่คะ
แม่น
ก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่ง
บ้านเลขที่เจ้าของก็194
194เนาะค่ะ
ก็เลยลองเอามาเสี่ยงเบิ่ง
บัดมื้อคืนก็มาฝันว่าได้เก็บเห็ดปวก
แม่นจ้ะ
ไปจักคนคะไปเก็บเห็ดปวก
ไปสองคน
ไปสองคนก็ได้กลับมาบ้านจนเต็มกะตาค่ะท่านผู้ชม
อืม
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้หญิงนั้นเพิ่นได้เว้าหยังอีกบ่คะ หลังจากที่เพิ่นบอกว่าให้เสี่ยงบ้านเลขที่
เพิ่นก็ไปเลยจ้ะ บ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นก็หายไปเลยแม่นบ่
แม่น
ในความรู้สึกนั้นย้านบ่
บ่ย้านจ้ะ
บ่ย้านเนาะ บัดนี้เคยฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงแบบนี้บ่คะ
บ่ กำลังฝันเห็น ในคืนนั้นล่ะ กำลังฝันเห็นเทื่อเดียว
คิดว่าผู้เฒ่าผู้หญิง คิดว่าที่มาบอกเลข ที่มาถามขอกินเหล้านี่ เป็นญาติพี่น้องบ่หรือจั่งใด
บ่แม่นญาติพี่น้องแน่นอนจ้ะ
บ่แม่นเนาะ
อาจจะเป็นผีไฮ่ผีนาก็ได้ เพราะว่ามื้อนั้นมาแต่นา
ผีไฮ่ ผีไฮ่ผีนาเนาะ
มื้อนั้นก็มาแต่นาแม่นบ่คะมาแต่นา
แม่น
ไปนานี่ได้อธิษฐานหยังบ่ ได้เว้าหยังบ่
บ่ได้เว้า ก็ไปแค่ตัดข้าวอย่างเดียวนะจ้ะ พาผัวไปตัดข้าวค่ะ
ไปตัดใบข้าว
ลงมาก็มานอนฝันนะจ้ะ
ตกมาก็มานอนฝัน มาฝันว่าผีผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินเหล้าเนาะค่ะ มาขอกินเหล้า เพิ่นก็มาบอกโตเด็ดกับน้าดิกค่ะ ว่าบ้านเลขที่ บ้านน้าดิกเพิ่นก็เอามาเสี่ยงค่ะ มาเสี่ยงคืนต่อมาเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ ไปสองคนกับแม่ใหญ่ บาดนี้เก็บเห็ดปวก ในความคิดน้าดิกนี่ว่าเห็ดปวกนี่ ถ้าให้แปลนี่สิแปลเป็นตัวใดคะ
58 85 ก็ได้จ้ะ
5885 เห็ดนี่ก็ห้าเนาะค่ะ
แม่น
ปวกนี่ก็สิเป็นแปด
แม่น
น้าดิกเพิ่นก็ว่า 8558 ค่ะ เคยฝันว่าได้เก็บเห็ดเก็บหยังบ่
บ่ กำลังฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
แต่ปกติแล้วถ้าเคยฝันว่าได้หยังนี่ก็สิมีโชคมีลาภอยู่แม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเคยได้ของได้หยังก็ เฮาก็สิมีโชคมีลาภ ก็คิดว่าเนาะค่ะ ส่วนมากคนที่ฝันเห็นว่าเจ้าของได้เก็บเห็ดปวก
แม่น ส่วนมากสิมีโชค
แม่นค่ะ น้าดิกก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคเนาะค่ะ เพราะว่ามาเสี่ยงแล้วเฮาก็ได้เห็ดปวกบักหลายเนาะมาบ้าน ค่ะ ความฝันของน้าดิกนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีค่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะ
ถ้ามีก็สิมาเล่าให้ฟังใหม่เด้อจ้ะเด้อ
ค่ะ
แต่อายุผู้ฝันนั่นจักปีเนาะค่ะ ของน้าดิกนั่น
น่าสิ อายุน้าดิก 60 กว่า
โอ้ อายุน้าดิกนั่นไหม
โอ้ อายุหนูนี่บ่
แม่นค่ะ
17
อายุ 17 ปีเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ น้าดิก นี่ก็คือความฝันของน้าดิก เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะท่านผู้ชม มาส่องเบิ่งเพิ่นอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็มาขอกินเหล้านำเพิ่น มาบอกว่าให้ซื้อเอาบ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็คือ 194 ค่ะท่านผู้ชม พอน้าดิกเพิ่นเอามาเสี่ยงค่ะ มาเสี่ยงแล้วก็มานอนฝันว่าได้เก็บเห็ดปวกได้บักหลายค่ะ ได้เอามาเฮือน ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าสิเป็นจั่งใด นี่ก็คือแนวทางความฝันของน้าดิกค่ะ สำหรับความฝันของน้าดิกก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าดิกนะคะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้าดิกเนาะค่ะ น้าดิกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เก็บเห็ดปวกเนาะค่ะ เพิ่นเห็นเห็ดปวกเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันเห็นผี ผีเจ้าที่นำเนาะค่ะ ผีเจ้าที่มาส่องอยู่หน้าประตูเฮือนเพิ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็ 194 ค่ะ 194 กะเห็ดปวกเพิ่น เพิ่นก็แปลใส่ 5885 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 5885 ค่ะ 1 กันยา 2566 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนค่ะ เข้ามาเห็นคลิปคำภูนี่แล้วก็ให้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ